เลยพามาสาม
ต้องการอะไร
อ๋อพา
คนแล้ว
ทวงบุญคุณอะไร
มาสามคนแล้ว
ได้ทั้งสามคนอ่ะมีคนบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ผมก็พามาจน
อ๋อ
ไม่ได้ไงตัวเองเอามาแล้ว
ได้ เออ
อ๋อเนี่ยนะได้ทุกคนเนี่ยพา
บอกอะไรต้องการ
เออผมพามา
มานี่ก็ได้นี่ก็ได้ <laughs> หลบมุม
ได้ทุกคนอ่ะ
ได้ทุกคน เราพามาทุกคนได้ทุกคนเลยใช่ไหม
ร้าน ได้ทุกคน
สามรอบแล้วมันบอก
อาทิตย์ที่แล้วก็มาเอา iPhone 15 Pro Max ไป
นี่ ไม่ธรรมดาเนี่ย
เอ๊ะเราเป็นเครื่องราง
ให้เอาเครื่องเก่ามาดูหน่อย เครื่องเก่าอ่ะ ตัวไหน ที่จะย้ายข้อมูลอ่ะ โอเค แตกยับ <laughs> ย้ายมา
ใช้คุ้มไหม
ใช้คุ้มนะ ไป 14 Pro Max เลยนะ 256 จิกนะครับ ตอนนี้เหลือแต่ 256 แล้ว มาด้วยกันที่เดียวกันหมดเลย
ใช่
นี่เนี่ย มาพามากี่คนมาพามาทุกอาทิตย์เลยนะ ผ่านหมดทุกคน <laughs> ย้ายข้อมูลจำ Apple ID เก่าได้เนาะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวจัดให้ 14 Pro Max 256 เพราะนี่ของขวัญวันเปิดกล่องอ่ะวันคริสต์มาสอีกแล้ว <laughs> เล็งมาต้องตัวนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค